สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับเอกชัย channel เนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดความสะอาดธาตุ หม่องเจดีย์บรรจุอัฐิพ่อแม่นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือนี่ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วพี่น้อง แล้วก็เฮาสิมาทำความสะอาดกันจักหน่อย นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าเนาะ ฮกแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งเนาะ มาทำความสะอาดบริเวณ เสียหญ้าเสียยูออกไปเนาะ เพื่อลูกหลานมาแต่ทางอื่นทางไกลมาหดมาสรงเนาะ สงกรานต์ถือว่าปีใหม่ของไทยเฮานี่ละ ลูกหลานที่อยู่ทางไกลทางก็สิมาฮอดก็มาหดมาสรงธาตุพ่อธาตุแม่ บรรพบุรุษเนาะ ตามความเชื่อของอีสานบ้านเฮาเนาะ พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดกันมาเนาะ หลังขณะนี้ก็มาทำความสะอาดให้มันดูดีขึ้นแหน่จักหน่อยพี่น้อง โดนๆ ปีละเทื่อเนาะ หญ้าขึ้นแฮงหลายพี่น้อง ปีหนึ่งนี่ละประมาณ ถือว่าเป็นการทำความสะอาดบริเวณวัดไปนำเนาะ ก็เฮ็ดหน้าบริเวณด้านหน้าธาตุ หลังจากอันแล้วเฮาก็มาทำความสะอาด กวาดออกสุมไว้กองไว้พี่น้อง มันแห้งพุ้นละ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิมาสุมมาหยังให้เนาะ หลังจากเฮากวาดเฮาปัดแล้วก็ มันก็จะดูดีขึ้นจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าแต่ละปีแต่ละอันนั้นก็บ่ได้มาค่อยปานใดดอกพี่น้อง ยามเทศกาลส่วนมากจะเป็นปีใหม่เนี่ย ว่าเทศกาลปีใหม่หรือว่าบุญเดือนสี่เนาะ มีงานเทศกาล ก็จั่งสิได้มาทำความสะอาดให้ธาตุพ่อธาตุแม่เนาะ ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณเนาะ ลูกหลานผู้อยู่ผู้ยังเนาะ หรือว่ายามสงกรานต์ยามอันนี้ก็สิได้มาหดมาสรงธาตุ เพื่อความเป็นสิริมงคลที่พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดกันมาเนาะ ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมา สรงธาตุผู้เฒ่าผู้แก่ สรงผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่ารดน้ำดำหัวคนเฒ่าที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ขอนะ รดน้ำขอพรว่าซั่นซะ สำหรับผู้ล่วงลับไปก็เฮาก็มาหดมาสรงตามประเพณีที่เคยเฮ็ดกันมาแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ เพื่อการรำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะ จะเป็นวิถีชีวิตของไทยอีสานบ้านเฮา ลูกหลานที่ ที่เคยปฏิบัติกันมาเนาะ ยามเทศกาลสงกรานต์ก็จะมาทำความสะอาด มาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา มาหดมาสรง ว่าง่ายซะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของลูกของหลาน เฮาก็มาทำความสะอาด บางเว้น ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งพี่น้อง ที่มาเฮ็ดทำความสะอาดนี่ก็บ่ได้มาเฮ็ดคู่มื้อดอกเนาะ เพื่อให้มันดูดีขึ้นแหน่จักหน่อยนะ ลูกหลานมาทางอื่นทางไกลมาก็จะมาหดมาสรงธาตุผู้เฒ่า ว่าง่ายซะ ธาตุปู่ธาตุย่า ธาตุปู่ย่าตายาย ผู้เพิ่นที่ล่วงลับไปนั่นล่ะ ที่เคยเฮ็ดกันมาน่ะ พ่อแม่เฮาเคยเฮ็ดกันมา ก็ปฏิบัติกันมา สืบต่อกันไป ก็ถือว่าเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ของไทยอีสานบ้านเฮาเนาะ ประเพณีสงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์ก็ ถ้าผู้ไปอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ทางอื่นทางไกลก็กลับบ้านกลับเฮือนมาเนาะ มารดน้ำดำหัว หรือว่ามาพักผ่อนเนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดงานทางไกลมากลับบ้านมา จะมาทำบุญวันสงกรานต์ หรือว่าวันปีใหม่ไทยนี่ล่ะพี่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลโดนๆ ปีละเทื่อก็ได้กลับบ้าน มากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมอันนั้นกับพี่กับน้อง ญาติร่วมวันร่วมญาติว่าง่ายพี่น้อง เป็นวันรวมญาติเช่นอีกมื้อหนึ่งของไทยอีสานบ้านเฮาเนาะ วันสงกรานต์ วันเนา วันรวมญาติ หลังจากกวาดทำความสะอาดแล้วก็จะปัดกวาดออกให้ดูดีขึ้นแหน่จักหน่อย เพราะว่าที่แนมเห็นอยู่ ที่เป็นบล็อกเป็นบล็อกนั่นก็คือกำแพงวัดพี่น้อง กำแพงวัดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นบล็อกไว้ คือให้พี่น้องเฮาผู้เพิ่นบ่มีทุนทรัพย์หลายก็มาเช่าพื้นที่ หรือว่าเอากระดูกเอาอัฐิผู้เฒ่าผู้แก่เขามายัดไว้ในหั้นเนาะ เพื่อไว้เป็นสักการะบูชา ว่าง่ายซะ ผู้เพิ่นมีอันนั้นแน่ก็ซื้อธาตุส่วนโต หรือว่าเนี่ย เจดีย์ลักษณะเนี่ยพี่น้อง ส่วนโตมาตั้งไว้ เพื่อบรรจุอัฐิพ่อผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ พ่อแม่เฮาผู้ล่วงลับไป มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดให้ดูดีขึ้นแหน่จักหน่อย เพราะว่าหญ้าขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย หลังจากทำความสะอาดแล้วก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็สะอาดเรียบร้อย เฮาก็จัดแท่นนัดหม่องบูชาใหม่แยกกัน วางธูปวางเทียนไว้เนาะ ฮอดมื้ออันสงกรานต์เฮาก็จะได้มาสักการะบูชาแล้วก็หดสรงตามประเพณีไทย ตามประเพณีนิยมเนาะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มาหดมาสรงธาตุพ่อธาตุแม่เนาะ ที่เฮ็ดกันมาแต่ละปีแต่ละปีเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ภารกิจทำความสะอาดก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสมบูรณ์แล้วพี่น้อง เบิดเวียกแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาบรรยากาศ